กลับมาที่ช่วงที่สองของรายการนะครับในช่วงของท่องไปในโลกของเด็ก วันนี้เราจะไปเป็นกำลังใจให้กับเด็กๆนะครับในภารกิจการขึ้นผาชูธงและไปดูว่าเด็กๆจะทำได้หรือไม่ ขอเชิญท่านผู้ชมติดตามรับชมกันได้เลยครับ
الحمد لله.
สนับสนุนโดย ร้าน muangpla จตุจักร สอง มีนบุรี จำหน่ายอุปกรณ์เลี้ยงปลา สวนน้ำ อุปกรณ์น้ำพุ ศูนย์สอง เก้าหนึ่งแปด เก้าสี่สี่ศูนย์
الحمد لله.
والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون.
ท่องไปในโลกของเด็กตอน ตามหาสายเชือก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  กาละครั้งหนึ่งเมื่อตอนที่แล้วเนี่ยนะเด็กชายมูซัมมินได้เดินเอ้ยไม่ใช่สิได้วิ่งวิ่งวิ่งแล้วก็วิ่งเข้าไปในป่าพี่ก็เลยแต่ถามว่าวิ่งทำไม แต่ลืมถามไปเลยว่าวิ่งหาอะไรนะฮะ นั่นไง น้องมูซัมมินวิ่งเล่นกลางป่าอีกแล้วน้องมูซัมมินอัสสลามุอะลัยกุมครับวิ่งหาอะไรอยู่เอ่ย
วะอะลัยกุมุสสลามครับพี่โฆษก ผมไม่วิ่งก็ได้ครับ อยู่ไหนนะ หาไม่เจอเลย
น้องมูซัมมินหาอะไรอยู่ครับให้พี่ช่วยก็ได้นะ
ผมกำลังหาเชือกอยู่ครับ หามาหลายที่แล้วไม่เจอเลยครับ ในนี้ก็ไม่มีเปลี่ยนไปหาที่อื่นดีกว่า
อ๋อน้องมูซัมมินจะหาเชือกไปทำอะไรครับเอาไปผูกอะไรแล้วครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับ พี่ลีนาพูดถึงเชือก ผมก็เลยมาช่วยหา
พูดถึงน้องลีน่ากับน้องฮันน่าแล้วสองคนนั้นไปอยู่ไหนแล้วครับน้องมูซัมมินไม่มาช่วยหากันหรอครับเชือกนะฮะ
พี่ลีนากับพี่ฮันน่ากำลังถ่ายรูปเล่นกันอยู่ตรงนั้นไงครับ
อ้าวแล้วน้องมูซัมมินไม่ไปถ่ายรูปเล่นกับเพื่อนเหรอครับน่าสนุกดีออกนะ
ไม่ดีกว่าครับ ผมตั้งใจจะหาเชือกให้เจอก่อน ผมอยากช่วยพี่ลีนาครับ
อัลฮัมดุลิลละห์น้องมูซัมมินเป็นน้องชายที่น่ารักของพี่พี่จริงๆนั้นเนี่ยว่าแต่น้องมูซัมมินรู้ไหมครับว่าเชือกเนี่ยภาษาอังกฤษเรียกว่ายังไง
พี่โฆษกครับ อย่ามาแย่งหน้าที่ผมสิครับ ผมมีหน้าที่ถามครับ ไม่ใช่พี่โฆษก งั้นผมถามเลยนะครับพี่โฆษก คำว่าเชือกเนี่ย ภาษาอังกฤษว่ายังไงครับ
แม่พี่ก็จะเนียนซะหน่อยแล้วแต่คำว่าเชือกในภาษาอังกฤษเนี่ยคือคำว่า rope นะครับน้องๆอ่านตามพี่นะครับ R O P E rope แปลว่าเชือกนะครับ
แล้วเชือกภาษามาเลย์ล่ะครับ แปลว่าอะไรครับพี่โฆษก
ส่วนในภาษามาเลย์เนี่ยคือคำว่าตาลีครับผมอ่านตามนะครับน้องๆตาลีแปลว่าเชือก
มาที่ภาษาอาหรับมั่งครับพี่โฆษก เชือกแปลว่าอะไรครับ
ในภาษาอาหรับเนี่ยก็คือคำว่าฮับลุน อ่านตามนะครับฮับลุ่นแปลว่าเชือก
พี่โฆษกครับ แล้วเชือกภาษาจีนล่ะครับ คือคำว่าอะไร
ส่วนในภาษาจีนก็คือคำว่าเฉิงนะครับอ่านตามพี่นะครับเฉิงแปลว่าเชือก
وإذا الجحيم سعرت.
وإذا الجحيم سعرت.
وإذا الجنة أزلفت.
وإذا الجنة أزلفت.
علمت نفس ما أحضرت.
علمت نفس ما أحضرت.
น้องครับ พี่ๆเขาถ่ายรูปกันสนุกเลยนะไม่ไปเล่นกับพี่ๆเขาเหรอฮะ
ไม่เป็นไรครับ ผมช่วยหาเชือกดีกว่า ในหลุมนี้ก็น่าจะมีนะครับ โห หลุมลึกมากเลยครับ แต่ก็ไม่เห็นมีเชือกอยู่ในหลุมเลยครับ
แล้วนี่ยังหาเชือกอยู่อีกแล้วครับน้องมูซัมมินเอาแล้วนั่นทำอะไรล่ะครับเอาดินไปใส่ในหลุมทำไม
หลุมมันลึกมากครับ ผมกลัวคนอื่นที่ขึ้นมาบนนี้จะตกลงไปในหลุม ผมเลยถมหลุมให้ตื้น คนอื่นจะได้ไม่ตกลงไปครับ น้องมูซัมมินน่ารักจังเลยค่ะ เป็นเด็กดีแบบที่พี่ฮันน่าเคยสอนเลยค่ะ
อ่ะพูดถึงพี่ฮันน่าพี่ลีน่าพี่ชักสงสัยซะแล้วว่าที่น้องมูซัมมินหาเชือกให้น้องลีน่าเนี่ยหาเชือกไปทำอะไรครับน้องลีน่าฮะ
หนูไม่ได้บอกให้น้องมูซัมมินหาเชือกนะคะพี่โฆษก
อ้าวน้องมูซัมมินบอกว่าพี่ลีน่าให้หาเชือกนี่ครับ
ใช่แล้วครับพี่ลีนา ก็พี่ลีนาบอกว่ามุสลิมต้องรักกัน เพราะเรามีสายเชือกเดียวกันไงครับ ผมก็เลยไปหาสายเชือกมาให้
อ๋อไม่ใช่นะครับน้องมูซัมมินสายเชือกที่พี่ลีน่าหมายถึงก็คือศาสนาต่างหากนะเพราะมีอัลกุรอานอายะห์หนึ่งได้บอกว่าพวกท่านจงยึดสายเชือกของอัลลอฮ์โดยทั้งหมดเถิดและพวกท่านจะได้แตกแยกกันสายเชือกที่ในอัลกุรอานอายะห์นี้หมายถึงก็คือศาสนาอิสลามครับน้องๆไม่ได้หมายถึงสายเชือกจริงๆ
พี่โฆษกคะ แล้วทำไมมุสลิมถึงมีสายเชือกเดียวกันล่ะคะ
ของมุสลิมเนี่ยนับถือศาสนาเดียวกันไงครับจะอยู่ภาคไหนพูดภาษาอะไรก็กล่าวคำปฏิญาณว่าอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์เหมือนกันนะครับจะเป็นมุสลิมประเทศไหนก็ละหมาดเหมือนกันถือศีลอดเหมือนกันไงครับน้องๆ
พี่โฆษกขา แล้วทำไมมุสลิมมีสายเชือกเดียวกัน แล้วต้องรักกันด้วยล่ะคะ
ก็เมื่อเราเป็นมุสลิมเหมือนกันแล้วเนี่ยศรัทธาในพระเจ้าองค์เดียวกันดำเนินชีวิตตามแนวนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเหมือนกัน ทีนี้อัลลอฮ์ก็บอกในกุรอานว่าให้มุสลิมรักกันอย่าแตกแยกกันท่านนบีเองก็บอกว่าเปรียบเทียบบรรดาผู้ศรัทธาในด้านความรักความเอ็นดูเมตตาและการให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลกันของพวกเราที่มีต่อกันนั้นเหมือนกับร่างกายกล่าวคือเมื่ออวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งเจ็บปวดอวัยวะส่วนอื่นของร่างกายก็เจ็บปวดไปด้วยทั่วร่างกายพาให้นอนไม่หลับเกิดอาการไข้นี่ไงอัลลอฮ์บอกให้รักกันนบีบอกให้มุสลิมรักกันพี่น้องกันช่วยเหลือกันเราต้องทำตามอัลลอฮ์ทำตามนบีไงครับน้องๆ
พี่โฆษกคะ แล้วเด็กๆอย่างพวกหนูจะช่วยเหลือพี่น้องมุสลิมได้ยังไงคะ
ง่ายมากเลยครับการช่วยเหลือพี่น้องน่ะมีหลายวิธีเลยนะครับยกตัวอย่างนะการที่น้องมุซัมมินกลัวคนอื่นจะตกลงไปในหลุมลึกๆเนี่ยและเอาดินมาถมให้เต็มเนี่ยก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือพี่น้องนะครับในศาสนาอิสลามเนี่ยแค่เห็นกิ่งไม้กิ่งหนึ่งที่มีหนามขวางทางเนี่ยแค่เราไปหยิบออกเราก็ได้บุญแล้วครับคนจะได้ไม่ต้องมาเดินเตะกันนะครับเนี่ยได้บุญแล้วอัลฮัมดุลิลลาห์การทำความดีเนี่ยการช่วยเหลือพี่น้องเนี่ยง่ายจริงๆเลยนะครับ
อัลฮัมดุลิลลาห์ ตะกี้ผมก็ได้ทำความดีแล้วสิครับ ดีจุงเบย เดี๋ยวขอพี่ลีนาทำมาบ้างนะคะ พวกพี่ๆก็ไปช่วยเหลือพี่น้องด้วยวิธีอื่นสิครับ มาแย่งผมทำไม ขอพี่ลีนาทำด้วยนะคะ พี่ลีนาถ่ายรูปเบื่อแล้ว อยากทำความดีบ้าง พี่ฮันน่าก็อยากช่วยด้วยค่ะ ให้พวกพี่ช่วยนะคะน้องมูซัมมิน
น้องมุซัมมินครับให้พี่ๆเขาช่วยเถอะนะการทำความดีเนี่ยยิ่งช่วยกันทำเยอะๆเนี่ยก็ยิ่งดีนะไม่ต้องแยกกันทำหรอกครับหากเราทำความดีแล้วคนอื่นมาทำตามไม่เยอะเนี่ยเราก็ยิ่งได้บุญไปด้วยในฐานะที่เป็นตัวอย่างที่ดีแต่หากเราทำสิ่งที่ไม่ดีแล้วคนอื่นทำตามเนี่ยน่ากลัวกว่าเยอะเลยนะครับ
อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ งั้นผมไม่หวงความดีไว้กับผมคนเดียวแล้วครับ คนอื่นก็เป็นคนดีได้เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าจะต้องดีเฉพาะผมคนเดียวครับ พี่ๆมาช่วยผมขนดินใส่หลุมกันเลยครับ
الحمد لله.